ธกส.แจ้ง 5 ขั้นตอนเช็คสถานะโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท ขั้นตอน 5 ขั้นตอนนั้นจะเป็นอย่างไรและกำหนดจ่าย 16 ธันวาคม 2567 นี้เป็นวันแรก จังหวัดไหนภาคไหนจะได้รับก่อนทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 2567 กับแอดมินบายดอกหญ้า channel ค่ะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งล่าสุดนั้นได้ยืนยันจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะว่ากำหนดจ่ายเริ่มวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี้เป็นรอบแรกค่ะแล้วจะจ่ายยังไงจะตรวจสอบยังไงและจังหวัดไหนพื้นที่ไหนที่จะได้รับในวันที่ 16 ธันวาคมนี้เป็นรอบแรกนะคะ คลังนั้นยืนยันว่าธกส.พร้อมจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทนะคะ แจ้ง 5 วันถึงมือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 4.3 ล้านรายนะคะ เริ่มวันแรก 16 ธันวาคมนี้ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2567/68 นะคะ ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่หรือว่าไม่เกินครัวเรือนละ 10,000 บาทค่ะ ว่านะคะหลังจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา มีการดำเนินการโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งในวันนี้นะคะธกส.มีความพร้อมที่จะเป็นผู้ออกเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจำนวน 4.3 ล้านรายเศษงบประมาณอยู่ที่ 35,000 ล้านบาท โดยจะเริ่มจ่ายในวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคมนี้ และจะใช้เวลา 5 วันในการดำเนินการให้ครบถ้วนนะคะ โดยกำหนดจ่ายแล้วโอนเงินตรงเข้าบัญชีเกษตรกร เป็นรายภูมิภาคนะคะ แบ่งเป็น 5 รอบ ดังนี้ค่ะ รอบที่ 1 นะคะ เป็นวันที่ 16 ธันวาคม 2567 โอนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวภาคเหนือค่ะ รอบที่ 2 นะคะ จะเป็นวันที่ 17 ธันวาคม 2567 โอนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ รอบที่ 3 นะคะ เป็นวันที่ 18 ธันวาคม 2567 โอนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวภาคอีสานตอนบนค่ะ รอบที่ 4 นะคะ เป็นวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวภาคอีสานตอนล่างค่ะ วันที่ 5 นะคะ รอบที่ 5 เป็นวันที่ 20 ธันวาคม 2567 โอนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวภาคตะวันตกและภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนภาคไหนกันบ้างคะ อย่าลืมเช็คสถานะนะคะ โดยเงื่อนไขเกษตรกรที่ได้รับเงินไร่ละ 1,000 บาท ต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ และช่องทางการตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะจากการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรปี 2567 นะคะ ได้ที่เว็บไซต์นะคะ efamer นะคะ .doae.go.th นะคะ /checkfarmer ค่ะ และยังมี 5 ขั้นตอนในการเช็คสถานะโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทนะคะ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2567/68 นะคะ จะมีขั้นตอนดังนี้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เข้าสู่เว็บไซต์เช็คสถานะโอนเงินนะคะแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถเข้าไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ที่เว็บไซต์ chongkho.inbaac.com ค่ะ เมื่อไปแล้วนะคะก็เข้าสู่ระบบด้วย Digital ID จะมีรายละเอียดเปิดบัญชีจำนวนเงินและโครงการช่วยเหลือที่ได้รับค่ะ ผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จและได้รับเงินแล้วหน้าจอจะแสดงผลสถานะการโอนนะคะ กรณีที่ไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน โปรดติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรตามชนิดพืชที่ได้สิทธิ์ตามโครงการเพื่อรับสิทธิ์ต่อไปค่ะ 2 นะคะ ตรวจสอบข้อมูลในแอปพลิเคชันธกส. BAAC Mobile หลังจากตรวจสอบในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตัวเองค่ะ 3. เช็คจากบัตร ATM ค่ะ 4. ปรับสมุดเงินฝากที่ธนาคารค่ะ 5. SMS Alert หรือว่า SMS แจ้งเตือนนั่นเองค่ะ ปัญหาที่อาจรับเงินได้ล่าช้าที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ จึงขอให้เกษตรกรตรวจสอบบัญชีเงินฝาก และติดต่อกับธกส.เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการรับเงินตามโครงการค่ะนะคะ 1 ค่ะ การขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ อาจยังไม่สมบูรณ์ หรือข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ยังไม่ส่งมาที่ธกส.และต้องแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้แล้วเสร็จก่อน 2 นะคะ กรณีปัญหา ชื่อสกุลของข้อมูลทบก.ไม่ตรงกับข้อมูลบัญชีเงินฝาก 3. บัญชีไม่เคลื่อนไหว ถูกปิด บัญชีถูกอายัด 4. หากยังไม่มีบัญชีเงินฝากธกส.ขอให้เกษตรกรติดต่อเปิดบัญชีใหม่กับธกส.สาขาในพื้นที่ เพื่อธกส.จะได้ดำเนินการโอนเงินให้แก่เกษตรกรได้ต่อไปค่ะ 5 นะคะ หากผู้ที่ไม่ใช่เกษตรกร ตรวจสอบระบบจะขึ้นข้อมูลว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน ก็ขอให้ติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรตามชนิดพืชที่ได้รับสิทธิตามโครงการนะคะ โดยสามารถตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เกษตรอำเภอในพื้นที่ หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่ค่ะ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอคลองขลุงนะคะ ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ากรมส่งเสริมการเกษตรเริ่มตัดข้อมูลทยอยส่งให้ธกส.แล้ว ใครได้แล้วเก็บไว้เป็นต้นทุนนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ ให้รอก่อนนะคะ หมู่บ้านเดียวกันอาจไม่ได้พร้อมกันเหมือนทุกปีค่ะ สามารถเช็คข้อมูลผ่านเว็บไซต์กรมส่งเสริมการเกษตรได้นะคะ หรือว่าเช็คเลขบัญชีเงินเข้ากับเว็บไซต์ธกส.นะคะ ทางธกส.ประกาศแล้วนะคะว่าพร้อมโอน ดังนั้นข้อมูลก็ส่งไปแล้ว และเริ่มทยอยโอนเมื่อไหร่นั้นจะแจ้งข่าวสารในทันทีค่ะ ทางด้านนะคะ นางสาวนฤมลพินโยสินวัฒน์ รมว.เกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวนะคะได้ผ่านการพิจารณาและเห็นชอบจากที่ประชุมครม.เรียบร้อยแล้วนะคะ จึงขอประกาศให้ชาวนาทั่วประเทศรับทราบพร้อมกันและคาดว่าจะจ่ายเงินได้ภายในปี 2567 แอดมินก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับเกษตรกรที่ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท หลังจากที่รอคอยกันมานานนะคะ ในวันที่ 16 นี้คงไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนแล้วนะคะ และมีเสียงบางช่วงบางตอนจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะ แถลงผลการประชุมค่ะจะเป็นอย่างไรลองฟังกันดูนะคะ
นอกจากนี้นะคะได้รับรายงานการ จากกระทรวงการคลังและก็กระทรวงเกษตรนะคะว่าการที่ครม.เห็นชอบเมื่อวันที่3ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะเรื่องของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2567/2568 นะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้แล้วก็ลดทุน ของการผลิตของการเกษตรกรนะคะให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอันง่ายๆก็คือไร่ละพันนะคะอันนี้คือหัวข้อของไร่ละพันนะคะก็คือ ไม่เกินครัวเรือนละ10ไร่นะคะแล้วก็ครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทนะคะกระทรวงการคลังเริ่มจ่ายให้กับเกษตรกรจำนวนประมาณ 4.3 ล้านรายนะคะใช้งบประมาณทั้งหมด 35,000 ล้านบาทจะเริ่มนะคะแจกเงินนะคะส่งเงินในนี้นะคะในวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคมนี้โดยเริ่มจ่ายในแต่ละภาคใช้เวลาระยะประมาณ ภาคละ 5 วันนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็กระทรวงการคลังก็จะชี้แจงต่อค่ะแต่ว่าวันที่ 16 ธันวาคมนี้เริ่มจ่ายแล้วค่ะ
อ้าวเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าเงินไร่ละพันชาวนาเนี่ยเขาจะเริ่มโอนวันแรกเนี่ยก็คือวันที่ 16 ธันวาคม วันนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกตารางวันที่จะโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับเริ่มโอนวันแรกก็คือวันที่ 16 ธันวาคมโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือ วันที่ 17 ธันวาคมจะโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรภาคกลางและก็ภาคตะวันออกวันที่ 18 ธันวาคมโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยนะและวันที่ 19 ธันวาคมโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและวันที่ 20 ธันวาคมโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรทางภาคตะวันตกและภาคใต้เน้นย้ำว่า ให้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้นะครับและทีนี้ปัญหาสำคัญก็คือว่าจะเช็คยังไงง่ายๆครับหลายๆคนมีแอปของธกส.เนาะบางคนไม่มีมีบุ๊กแบงค์สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปตามวันเวลาที่ผมบอกตามภาคนะพ่อพ่อแม่แม่เอาตามวันเวลาที่ผมบอกนะไม่ใช่ว่าวันไหนจะไปอัปเดตบุ๊กแบงค์ก็ได้นะครับอยู่ภาคไหนอะดูวันเวลาแล้วหลังจากวันนั้นก็เอาบุ๊กแบงค์ของเราเนี่ยไปอัพเงินมันก็จะโอนให้นะไร่ละ 1,000 ครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่ก็คือไม่เกิน 10,000 บาทก็ดีใจแทนพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับก็ได้เงินเป็นของขวัญปีใหม่แล้วนะพี่น้องชาวนานะไปใช้หนี้ใช้สินแต่ทีนี้เนี่ยธกส.เขาฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับเนื่องจากว่าอะไรมันจะมีบัญชีหลายบัญชีที่1คือบัญชีไม่เดินโอนเข้าบัญชีไม่ได้บัญชีถูกปิดไปแล้วมิฉะนั้นเนี่ยรบกวนพ่อพ่อแม่แม่นะบางทีเนี่ยเฮ้ย ตรวจสอบแล้วผลปรากฏว่ามันมีเงินโอนเข้ามาแต่ว่ามันไม่มีตัวเลขเข้าลองไปตรวจสอบนิดนึงเพราะบางทีมันโอนไม่ได้เอารีบไปแก้กับธกส.เขาก็จะได้รอบในเป็นรอบตกหล่นตามมานะครับก็ยินดีด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้เสียงยืนยันจากท่านนายกแล้ว คิดว่าครั้งนี้คงไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะคะ และขอให้คุณผู้ชมนะคะที่เป็นชาวเกษตรกร ไปขึ้นทะเบียนและเช็คปัญหาตรวจสอบ แล้วแก้ไขไว้รอนะคะ จะได้ไม่คลาดเคลื่อนในการรับเงินไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอกราบขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ